สวัสดีครับ เคยคิดกันไหมครับว่า ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจริง ๆ ทักษะหนึ่งที่สำคัญมากๆ ที่อาจจะช่วยชีวิตเราได้เลย ก็คือการใช้ถังดับเพลิงให้เป็น วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า วิธีที่ถูกต้องและจำง่ายที่สุดเนี่ยมันทำยังไง ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าจู่ๆมีไฟลุกขึ้นมาตรงหน้าเราเลย ในวินาทีที่ทุกอย่างมันดูวุ่นวายสับสนไปหมด เราจะมั่นใจได้แค่ไหนครับว่าเรารู้ว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง แล้วเนี่ยคือความจริงที่น่ากลัวเลยนะครับ คือไฟกองเล็กๆ ที่เราอาจจะคิดว่าเออเดี๋ยวก็ดับเนี่ย มันสามารถลุกลามจนเราคุมไม่อยู่ได้ในเวลาไม่ถึง สามสิบ วินาทีเองนะคะ ย้ำว่าไม่ถึง สามสิบ วินาที เพราะฉะนั้นทุกวินาทีมีค่ามากๆ การตัดสินใจที่ถูกต้องในตอนนั้นคือสำคัญที่สุดเลยครับ แต่ว่าไม่ต้องกังวลไปครับ โชคดีที่มันมีเทคนิคที่เขาออกแบบมาสำหรับสถานการณ์แบบนี้โดยเฉพาะเลย เป็นวิธีง่าย ๆ ที่ช่วยให้เราจดจำได้ แล้วก็เป็นหลักการที่ใช้กันทั่วโลกด้วยนะครับ เทคนิคที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่า P A S S ครับ P A S S มันเป็นตัวย่อของ สี่ ขั้นตอนง่าย ๆ ที่จะคอยนำทางเราให้ใช้ถังดับเพลิงได้ถูกวิธีอย่างมีสติ แม้แต่ในตอนที่เรากำลังตกใจหรือกดดันมากๆเลย เอาละครับ มาเริ่มกันเลยที่ขั้นตอนแรก ตัว P ครับ P ก็ย่อมาจากคำว่า pull หรือว่าดึงนั่นเอง ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เรามองหาสลักนิรภัยที่อยู่ตรงคันบีบของถังดับเพลิง แล้วก็ดึงมันออกมาให้สุดเลยครับ พอเราดึงสลักเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการปลดล็อก ให้ถังพร้อมใช้งาน อาจจะมีซีลพลาสติกเล็ก ๆ ขาดออกมาด้วย อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ นั่นแหละคือสัญญาณว่าถังพร้อมลุยแล้ว โอเคครับ ดึงสลักแล้วไปต่อกันที่ขั้นตอนที่ สอง ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ตัว A ครับ ย่อมาจาก aim หรือว่าการเล็งครับ จุดสำคัญของขั้นตอนนี้อยู่ตรงนี้เลยครับ คือเราต้องเล็งปลายสายฉีดไปที่ฐานของไฟนะครับ ย้ำว่าฐานของไฟ ไม่ใช่เล็งไปที่เปลวไฟที่มันลุกสูงๆอยู่ข้างบนทำไมล่ะ ก็เพราะว่าฐานของไฟมันคือแหล่งเชื้อเพลิงไงครับ การที่เราฉีดสารดับเพลิงอัดเข้าไปที่ต้นตอของมันเนี่ย มันคือการตัดวงจรไฟได้ตรงจุด แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดเลยครับ ดึงแล้วเล็งแล้วก็ถึงเวลาลงมือจริง ๆ แล้วครับ ตัว S ตัวแรกย่อมาจาก squeeze หรือการบีบครับ พอเราเล็งไปที่ฐานไฟได้ที่แล้วก็ให้บีบคันบีบลงไปเลยครับ เคล็ดลับเล็กน้อยก็คือ พยายามบีบอย่างช้าๆ แล้วก็สม่ำเสมอหน่อยนะครับ การที่เราควบคุมแรงบีบได้ดีเนี่ย มันจะช่วยให้เราคุมทิศทางของสารเคมีได้แม่นยำขึ้น แล้วก็ไม่ฉีดพรวดเดียวหมดถังด้วยครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ S ตัวที่ สอง ย่อมาจาก sweep หรือว่าการส่ายครับ ในขณะที่เราบีบคันบีบค้างไว้นะครับ ให้เราค่อยๆ ส่ายปลายสายฉีดไปมาช้าๆ จากซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย ให้มันครอบคลุมพื้นที่ฐานของไฟทั้งหมดเลย การทำแบบนี้จะช่วยให้สารดับเพลิงกระจายตัวไปดับเชื้อเพลิงได้ทั่วถึง แล้วก็ป้องกันไม่ให้ไฟมันปะทุขึ้นมาอีก ส่ายไปเรื่อยๆ เลยนะครับ จนกว่าเราจะแน่ใจจริง ๆ ว่าไฟมันดับสนิทแล้ว เรามาทบทวนกันอีกทีให้จำขึ้นใจเลยนะครับ หลักการ P A S S P Pull คือดึงสลัก A Aim คือเล็งไปที่ฐานของไฟ S Squeeze คือบีบคันบีบ และ S สุดท้าย Sweep คือส่ายไปมาซ้ายขวา ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ ดึง เล็ง บีบ ส่าย ท่องไว้เลยครับ สุดท้ายนี้อยากจะฝากไว้นะครับว่าสี่ขั้นตอนง่ายๆ ที่เราเพิ่งเรียนรู้กันไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความรู้ทั่วไปนะครับ แต่มันคือทักษะสำคัญที่สามารถช่วยชีวิตคนได้จริง ๆ แม้ว่าจะเป็นคนอื่น หรือแม้แต่ตัวเราเองในวันที่เราอาจจะคาดไม่ถึง ตอนนี้ทุกคนก็ได้รู้หลักการสำคัญนี้กันไปแล้ว คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดก็คือ ตอนนี้เราพร้อมสำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแล้วหรือยังครับ